This is ราชดำเนิน
มาดูกันครับไทยเจอกับไทยครับแต่ไปต้องบอกว่าอายุต่างกันสิบปีจะมีผลหรือเปล่าครับ
เรื่องความฟิตนี่ไม่ทราบนะฮะแต่ว่าประสบการณ์นี่ผมว่าอาจจะมีนิดนึงนะครับ แต่ก็ต้องรอดูกันนะฮะอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ
ทั้งสองคนนี้ดีกรีแชมป์ทั้งคู่ครับ เป็นแชมป์เวทีอ้อมน้อยทั้งสองคนครับคนละรุ่น แต่ว่าทางด้านของยอดกฤษดาครับแหมต้องบอกว่าที่บ่าเขานี่เหนือกว่าทางด้านของรุ่นน้องอย่างกิ่งซางเล็กครับ
อื้อหือ
เพราะว่าเขามีเข็มขัดแชมป์เวทีราชดำเนินด้วยครับ
โอ
โอ้้ย
ย
ซ้ายกับขวาใส่กันหนักๆแรงๆตั้งแต่ต้นเกมแบบนี้ครับอย่างที่บอก
ประเภทเปิดเกมอยู่แล้วครับทั้งคู่ครับอยู่ที่ว่าใครครับเตะมาเตะคืนค้รับเอา
โอ ย
แม่ขวากับซ้ายยืนหันกัน มาแบบนี้นี่ทางเดียวกันครับใครออกอาวุธก่อนได้เปรียบ ไล่แขนยัดโอ้โหนี่ครับยัดเข่าครับ
โอ้
โอ
กิ่งซาง
โอ้
้ย
โอ้ยสับศอก
โอ้โห ไม่กลัวกันเลยครับโอ้โห
ยังไม่แตกนะฮะโอ้โหเมื่อกี้เหมือนโดนจังๆเลยนะครับแต่แม่ สลับไปนิดเดียว
โอ้โหระทึกเลยครับคู่นี้ระทึกจริงๆครับ หนักทั้งคู่แรงทั้งคู่โอ
โอ้ย้
ย
โอ้
แม่หลบต่ำก็เตะตูดไปเลยครับยอดกฤษดา
โอ้โหนี่ครับ
แม่
จังหวะจะเตะเล่นชักเท้าเตะเตี้ยๆเลยครับเตะ ไปบริเวณด้านล่างครับถีไปก่อนครับทางด้านกิ่งซางเล็กครับยอดกฤษดาดูเหมือนหน้าตาเอาจริงเอาจังเหลือเกินครับ ไม่มียิ้มเลยครับเตะซ้ายเตะขวามาครับทางด้านยอดกฤษดา ขยับซ้ายครับเอาครับวนมาสับศอก
โอ้โห
ต้องบอกว่า
เอาครับสอบบวกกันแล้ว
นัก นักมวยทั้งคู่นะฮะเหมือนรอจังหวะนะครับพอได้จังหวะปุ๊บเข้าเอาเข้าเอาเลยครับ
โอ้โห นี่ครับประสบการณ์ในรูปแบบมวยไทยสามยกยอดกฤษดาก็ไม่ธรรมดาแล้วครับ
แตกแล้วครับตอนนี้แตกแล้วครับ
เคย เป็นรองแชมป์ เค วัน ด้วยครับทางด้านของยอดกฤษดาเมื่อสามปีที่แล้วเอาเลือดมาแล้วเดี๋ยวดูครับอย่างที่บอกมีแตกแล้วครับเหลืออีกอย่างก็คือเหลือนับกับน็อกครับจะเกิดขึ้นตอน
เอาแล้ว
โอ
ไหนโอ้โห
แตกหนึ่งแล้วค้รับ
ย เอาครับเลือดมาแล้วแล้ว
โอ้โห
มันไหลไหลเข้าตา
มาสิ
ม
ด้วยครับ
มาสิ
ามามา
มา
โอ้กิ่งซางแก้มแดงนึกว่าลีแลครับสัปดาห์ที่ผ่านมาเพื่อมา
ไม่ใช่นะโดนเลือดนะเอา โอ้โห
มา เฮ้ย
เอาครับโอ้โห
โอ้กรรมการธีรศิลป์บอกไม่ไหวครับโอ้โห
ขอดูแผลนิดนึงนะฮะ
เฮ้ย นี่มันกีฬามวยไทยนะครับไม่ใช่สนามรบ
ไก
โอ้โห
ตัวนักมวยเนี่ยไหวอยู่แล้วครับแต่อยู่ที่ว่าบาดแผลเนี่ยอันตรายไหมครับแพทย์จะเป็นคนพิจารณาครับ
เออต้องดูต้องดูเอายังไหว
อ่าแพทย์บอก
โอ
หมอบอกผมไม่
ได้ครับเอาครับ
้
เจ็บเลือดผมไม่ได้ไหลต่อยไป
นั่นน่ะดิ กรรมการเวทีถามว่าได้เหรอโอ้โหไปครับไปต่อครับ
เอาเอาได้ไม่ได้ไม่รู้นักมวยไม่ยอมไม่ยอมก็ใส่ไว้ครับ
อืม
นี่ครับหัวใจล้วนๆ
เอาครับแข้งขวาไปครับ ชินครับตอนนี้โอ
โอ้โห
้ ยเลือดเป็นไงฮะชิน
ต้องบอกว่าผมนี่ยังยังปากค้างอยู่เลยครับโอ้เลือดนี่ไม่หยุดเลยนะฮะแต่ทางนักมวยต้องบอกว่าอุ้ย
โอ้โห
แม่
ดูสายเข้าไป ยอดกฤษดาโอ้โหเดินเสียบความโดนสับศอก
อุ้ย
โอ้ย
โอ้โห
ซ้ำ
เฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ยยังไง
เอา
โอ้
เฮ้ยไม่กลัวกัน
อุ้ย
โหเลือด
เลยอ่ะ
โอ้โหเลือดตอนนี้นี่อีกหนึ่งอย่างก็คืออุปสรรคคือมันไหลเข้าตาด้วยนะครับ
โอ้โห เออใครเป็นโรคหัวใจที่ต้องระวังดีๆนะครับอย่าหอมอย่าลมอย่าดมอย่าบอกดีเตรียมให้พร้อมเลย
โอ้ไปครับอ่า
โอ้หมดยกครับ RWS ราชดำเนินเวิลด์ซีรีส์ครับ ซึ่งเป็นนัดบัวขาวกับทางด้านโอเล็กซานเดอร์ครับคะแนนที่ออกมาครับบังติ๊บครับ
โอ้ย
สิบต่อเก้าตามภาพที่เห็นครับเพราะว่ายอดกฤษดานี่แตกครับอาการชัดเจน
มาดูกันครับยกนี้จะเป็นอย่างไรครับแทงซ้ายไปก่อนครับ สับศอกโอ้โหนี่ครับไม่กลัวเลยครับทางด้านยอดกฤษดาครับทางด้านชิน
พอเริ่มยกมาปุ๊บนี่ก็เข้าเอาเข้าเอาเหมือนคนที่ไม่คิ้วไม่แตกนะครับแต่เมื่อยกแรกนี่เลือดไหลเป็นทางเลยครับเข้าไม่อยู่จริงๆต้องกลับมาทำคะแนนให้ได้ครับ
ยอดกฤษดานี่เขาเป็นคนที่ไม่ยอมครับเมื่อไหร่ที่เขาแตกครับเขาบอกว่าคู่ต่อสู้ต้องแตกด้วยครับนี่คือสาเหตุที่เขาเดินแบบด้วยความมุ่งมั่นครับ ต้องการเปิดแผลกิ่งซางเล็กให้แตกเหมือนกันแต่ว่ากิ่งซางเล็กที่พยายามจะย้ำไปที่แผลเดิมครับศอกซ้าย
โอ้โหมาอีกครับยอดกฤษดาบอกมาได้อีกครับ
โอ้โห
แต่ที่แน่ๆตอนนี้นี่กรรมการจ้องแล้วครับ
โอ้โห
จ้องครับโอ้โหนี่ครับแทงเข่าไปครับ
ไหลแบบนี้ไม่ใช่เลือดแล้วครับชิน
ต้องบอก
โอ้โห
โอ้ ย
โอ้โห ยังอีกยังใจแข็ง
อุ้ย เอาแล้วครับ
แม่ใจแข็งอีกกรรมการนะไม่ใช่นักมวยดูดิโอ้โห
<laughs>
ใจแข็งมากๆครับกรรมการ
อ้าว
เอาครับ
เอาแล้วครับโอ้
ดูนิดหนึ่งนะฮะ
นี่ครับ
โหเลือดมันไหลเยอะจริงๆครับ
โอ้โหคือตอนนี้เนี่ยครึ่ง
แต่ว่าเจ้าตัวยังไม่ยอมนะ เจ้าตัวบอกจานยายา
ยายายาผมขอ
พี่หมอบอก พี่หมอว่าไง ส่งสัญญาณเหมือนจะได้พี่หมอยังไงได้ไหมได้ไหมเอาได้ครับเอา
เอา
โอ
ไปต่อป้รบมือ
ครับโอ้โห
ย
ดังๆให้ยอดกฤษดานะครับโอ้โห
โอ้ย
โอ้ดูครับเช็ด
หัวใจสุดๆครับ
เช็ดเลือดนึกว่าใส่หน้ากากครับ
โอ้ย
เอาครับเอา
เอาแล้วเอาแล้ว
เอาเอา
ครับโดนแล้ว
บวกเข้าไปบวกเข้าไปเอาแล้วโอ้
เอาแล้ว
โอ้โห
โห เอาลุย
เอาอีกครับ
สับเข้าไปโอ้โห
เอา อุ้ยซ้ำ
เอาครับโอ้โห แหลกกันแล้วตอนนี้
เอา
แตกแล้ว
ที่บัต
อุ้ยยอดกฤษณะเข้าแล้วสองอุ้ย
สับศอกเที่ยวเข้า โอ้โหสามแสนนะชนะน้องนี่โบนัสสามแสนเลยนะ
อุ้ยต้องบอกเลยว่า เอาแล้วไม่มีใครยอมใครแล้วยอดกฤษณาบอกครั้งนี้ผมสามแสนผมไปทำแผลได้ครับ
โอ้โหเหลือเฟือเลยเหลือเยอะแยะเลย
โอ้โห โอ
โอ้ย
อ้าว้ โอ้โหเสียหลักเสียหลัก
เสียหลักครับเสียหลักเฉย
โอ้
เอาครับ ใจเย็นๆครับไปต่อครับ
แม่ใจเราก็แบบแม่เอ๊ะมันอะไรก็เกิดขึ้นได้จริงๆครับที่นี่ฮะ
ไปครับเดินครับยอดกฤษดาแกเดินเร็วขึ้นนะ กิ่งซาง กลายเป็นกิ่งซางที่เมาเลือดหรือเปล่าครับ
นั่นน่ะสิครับแม่พอหลังจากที่หมอดูแผลครั้งที่สองครับยอดกฤษดาเหมือนมีแรงขึ้นมาแต่ว่ากรรมการไม่ทนแล้วครับกรรมการบอกไม่ไหวครับ มันแผลมันมาแผลมันน่ากลัวครับ
โอ
กรรมการเจสินให้หมอดูอีกครั้งดูครับเจ้าตัวบอกว่าผมชกได้ผมชกได้แต่หมอว่ายังไงครับ
้
หมอบอกไม่ไหวแล้วครับโอ้โห้
โอ นี่ครับ
น่าเสียดายครับโอ้โห
อ่า
ชื่นชมหัวใจเขาเลยครับ แล้วก็ต้องชื่นชมคนนี้ครับรุ่นน้องครับกิ่งซางเล็กต่อหลักสองย้ำแค้นกดแฮตทริกครับชนะชนะแตกยอดกฤษดาสอสมหมายไปได้ในยกที่สองครับ
โอ้ต้องบอกว่าหัวใจเขายังไม่ยอมนะครับท่านยอดกฤษดานะครับโอ้แต่บาดแผลนี่ แพทย์พิจารณาแล้วครับแม่มันอาจจะอันตรายครับ
โอ้โหแล้ว ครับและนะครับแฟนๆที่ราชดำเนินสเตเดียมแห่งนี้นะครับก็ปรบมือให้กำลังใจนะครับ
อ่าครับดูไฮไลท์รวมครับ
เพราะว่าใจเกินร้อยจริงๆครับ
นี่ครับจังหวะไหนครับที่มีจังหวะแตกกันครับ สับศอกกิ่งซางตอนนี้นี่แตกแล้วนะครับนี่ในยกที่สองแล้วนะครับโดนหมัดทำท่าไม่ดีครับ เกือบไปเหมือนกันครับทางด้านกิ่งซาง
ดีที่ออกมาก่อนนะครับ นี่ครับทางกรรมการก็ขอเบรกก่อนเลยนะครับ แม่ โอ้โหนี่แหละครับ ศอกนี้แหละครับเปิดเลยครับ โอ้โหทางกล้องซูเปอร์สโลของเรานะเห็นเลือด
โอ้ เลือดนี่ทะลักไม่หยุดครับ
เลือดติดศอกออกมาเลยครับ
โอ้โห
Ladies and gentlemen, after two minutes and eight seconds of the second round, we have a winner by way of technical knockout, red corner กิ่งซางเล็กต่อหลักสอง และคุณผู้ชมครับกิ่งซางเล็กต่อหลักสองได้รางวัล Knockout Bonus สามแสนบาท Ladies and gentlemen, กิ่งซางเล็กต่อหลักสอง receive K O bonus three hundred thousand baht extra.